พี่จะดู
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะประเดิม EP แรกกันด้วยการ Reaction สาวๆ 4EVE จ้า นั่นก็คือเพลงวัดปะล่ะ ซึ่งตอนนี้เขาได้ปล่อยออกมาเป็นเวอร์ชั่นที่ครบ 7 คนเลยทุกคนนี่ 7 คนอะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า MV จะเป็นยังไงและเพลงจะเปลี่ยนไปแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะทุกคน All Member Version จ้ะ โอ้ อ้าวจูริน <laughs> เราจะกินกันนิดนึงนะ
ไม่ต้องกลัวซ้ำกับใคร
อุ้ยอายน่ารักอ่ะ
และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน ได้ข่าวว่าเขาว่าดี
โอ้
เธอเริ่มรู้ฉันก่อน
พัดร้องด้วยอ่ะ
ให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่งฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร
แฮนนา
ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา
น่ารักอ่ะ
แต่ถ้าเธอได้ลองคิดเราจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด
อุ้ยตาอม
yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา
เสียงหวานมาก พี่ไม้
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร
โจริ น
but I love you
<laughs> เหมือนมีโจรินทั้งคลิปเลยอ่ะ
เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้นอยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้
โอ้ พอมาก ขนลุกอ่ะ
Something to say to you.
แน่นอนเพราะว่าเมนร้องไง
More. Yeah, let's check it out. เธออยู่กับเขาก็ดี
<laughs> น่ารัก
แต่อยู่กับฉันจะดีกว่า
เฮ้ยสองคนนี้คือยังไงอ่ะ
เธออยากจะรู้จักกัน
เรือเดินแล้ว
ขอสักวันได้เปล่า นัดมาเหอะเธอจะลืมเขาแน่นอนฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร
โอ้ยไม้สวยจริง
ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอได้ลองคิดว่าจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด
นี่
yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจเธอตามหา
อายน่ารักอ่ะ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
สองคนนี้เขาดูสนิทกันเนาะ
ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร
โจลินคือหน้าสดตลอดกาลจริงๆ
จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉันวัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ อยากให้ลองมาวัดกันดูสักวันเธอจะได้รู้
เฮ้ย
คนที่เธอมองทำอย่างฉันมันไม่ยอมรักเธอมากกว่าเขาอีกแค่เธอลอง
เอาเซ แรปเปอร์มาเต็มกันมาก
Baby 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 I want your love. Baby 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 I need your love. ขอแค่ให้ได้ รักให้ได้รักกับ
สลังเง
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more. เขาให้เท่าไร เธอให้มากกว่านั้น
เออ
อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ขอแค่เธอได้ลองคิดจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด Yeah.
เอออย่าทำจอยนะ
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ขอแค่เธอได้ลองคิด
น่ารักอะ
สักนิด Yeah. วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ใคร
นี่ <laughs> โอ้ยดี ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับวัดปะหล่ะเป็นเวอร์แบบ all member เนาะ all member <laughs> เหมือนเซเว่นไหม <laughs> อ่ะก็สิ่งที่อาจจะบอกก็คือโจลินดีมากเลยอะแก <laughs> อ่ะไม่มีอะไรนะจ๊ะเราก็แค่ข้างเมนของเราแล้วกันทุกคนมันก็เป็นอาการปกติที่ทุกคนจะได้เห็นเนาะอ่ะแล้วก็สำหรับเพลงนี้แน่นอนว่าดีอยู่แล้วคือมันดีมาตั้งแต่แบบตอนที่เป็นเวอร์ชั่น3คนแล้วซึ่งตอนนี้ยอดวิวก็ไปที่30ล้านแล้วว่า เพราะเพลงมันดีมากไงทุกคนแล้วก็แบบโจลินของเราก็ดีมากเช่นกัน ก็อย่างที่เห็นนะทุกคนว่า ไม่มีอะไรจะติเลยเพราะว่าต่อให้เป็นเวอร์นี้ก็ดีอยู่ดีแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะคิดเหมือนเราไหมก็คือเรารู้สึกว่าเราจิ้นโจรินกับแฮนน่ามากเลยอ่ะ <laughs> ถ้าใครจิ้นเหมือนเราก็คอมเมนต์มาหน่อยนะแบบเชียร์คู่นี้เลยเรือต้องมาจากก้น <laughs> โอเคสำหรับเพลงนี้เราก็ให้10เต็ม10ไปเลยทุกคนเพราะว่า มันดีแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันจะต้องเป็น MV เวอร์วังอะไรขนาดนั้นก็คือแบบนี้มันกำลังดีแล้ว มันโอเคมากๆเลยนะทุกคนนะแล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือฝากไว้ติดตามสาวๆ4EVE
Okay.
ด้วยนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมติดตามเมนของตัวเองด้วยนะส่วนเราก็จะติดตามเมนของเราคือโจลินนะทุกคนโจลินทั้งใจเลย
Wow.
<laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยแล้วก็ไปกดไลค์แฟนเพจพี่จะดูเนาะให้เราด้วยขอบคุณครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรติชมก็เม้นต์มาได้ใต้คลิปเลยนะจ๊ะทุกคนอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบาย
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more.